เจอแล้ว สวัสดีครับ แล้วแล้วทั้งนี้ คืนหน้าแล้วเรียบร้อย ป๊าดบ่พ้อกันโดนพี่น้อง ประมาณ1 ปีเต็ม
โอ้ยสองมือหนึ่ง
ว่า
ดูปาก
อะ โอ้ยคันว่าเบแล้วคันว่าเบแล้วดังก็เบเนาะ
จักรพันธ์ จักรพันธ์เวอร์ จักรพันธ์นี่เวอร์
คันว่าเบปากแล้วดังแล้วก็เบเนาะ
เว้ย
เบกันน่ะ
ก็แรงก่อนนะ
<laughs>
จักรพันธ์ก็แรงอยู่นะ
เอ้า คนดังเด้นี่ <laughs>
ดังอยู่เมืองใดนี่ดังไฟ
โอ้
ไฟในช่วง
อย่าดังเถาะครับ มันแฮ่งร้อนอยู่
เออจูฟื้น
วันนี้นะครับสวมโมทีนะครับ
ผู้ใดที่อยู่ข้างในวันนี้ผู้นี้บ่
แจกกันไปเลยนะครับ 20 ลัง
เอาผู้ดัง
1,000 ขวด
ผู้ดังผู้นั้นเราผู้ใดอยู่ข้างในอันนี้อยู่ข้างในจ้ะ
วันนี้ แจกวันละ 1,000 ขวดนะครับ
ไปไม่ถึงแล้วค่ะ
ฮะ
รอบนี้ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้วใช่ไหมครับ
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีจำนวนจำกัดค่ะ
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับจำนวนจำกัด
ตอนนี้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว ของผลิตบ่ทัน
<laughs> ขายดีหลาย
แจกดี
แจกดี <laughs> ขายดี
มื้อนึงเอาไปจัก3 ขวด4 ขวด
เออ นี่ครับพระเอก MV พระเอก MV เรือเขาทรายครับ โอ้นางเอก MV เรือเขาทรายครับ <laughs> อีกผู้หนึ่งเด้
ถ่ายคลิปโอ้ยแมงเมาเนี่ย
โอ้ย่างอยู่
ตะวันลินเนี่ยเฮ้อ
ฮะ
แมงเมาหลายหลายตะวันลินนะ
ไว้ ก็แรงอยู่นะ
ไม่ได้
เห็นไปกิ้งก่าไปได้
ต้องขันนะ
เห็นไปกิ้งก่าไปได้
เออกิ้งก่าสัตว์สงวน
<laughs>
บ่ได้ FC ว่าเจ้าหายไปไสว่าซั่นอัน FC บ่พ้อ FC อันพวกลงกรุงเทพว่า FC บ่พ้อเพราะว่า
อัน
FC เพิ่นท่าเอาเปลือกทุเรียนมาให้อยู่
วะอันนี้ในศาลมีอยู่อันหนึ่ง มีอยู่เฟียงหนึ่ง
ล่าสุดในศาลมีอยู่ก็เริ่มว่ากล้าย่างไปไกล
ในศาลมีเฟียงทุเรียนอยู่ครับเฟียงหนึ่ง <laughs>
ไว้ไปใส่ดอกพี่น้องเก็บตัว
ช่วงนี้เก็บตัวครับ
ช่วงนี้เก็บตัว
ช่วงนี้เก็บตัว
เคลียร์งาน เคลียร์งานเพื่อสิ
เก็บตัวเคลียร์งานครับพี่น้อง แม่นบ่
ลุยต่อฤดูกาลหน้า
ลุยต่อฤดูกาลหน้านะครับ
ว่าเป็นแนวทางไปจั่งใด
อุบไปก่อนไหมฤดูกาลหน้าหรือว่าบอกได้เลย
ไปก่อนค่ะกับผู้สนับสนุน ว่าสิมีผู้ใดแน่
เอออุบไปก่อน
ไปก่อน
อุบไปก่อนนะครับ ว่าปีหน้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะมีผู้สนับสนุนอหย่างแน่พี่น้องครับ
แม่นแล้วค่ะ
เนาะ
ฤดูกาลหน้าได้ยินข่าวว่าทันได้นั่นเลย170คิวงานแล้วป๊า
ปาด170 คิวแล้วปีหน้านะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ตอนนี้ก็อุบไปก่อนครับพี่น้องครับเพราะว่าให้อาจารย์แต่งเพลงอยู่ <laughs> แต่งเพลงสปอนเซอร์อยู่นะครับ <laughs>
แต่งเอง
แต่งเอง
แต่งเองฮ้องเอง ฮ้องอยู่ในบูธ
ครับผม กินต้มเส้นไป ได้แกงเส้นหรือยัง
บ่กินข้าวแล้ว กินแล้วเหรอ เอาไปกินไหม
มาสกลอุดรหนองคายนี่ต้องแกงเส้นต้มเส้นเด้อพี่น้อง ต้มเส้นกระเพาะปลาเด้อพี่น้อง
เออ บ่ได้กินต้มอึ่ง
โอ้ย ต้มอึ่งเป็นตาไคดีแท้แมงเม่าหลาย
เนี่ย
ตอนนี้มา
ปิดประตู ปิดแล้ว
ช่วงนี้ช่วงตามหาสาวโมมี่ครับ ตามหาสาวโมมี่ ตามหาสาวโมมี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมีการ
โม่ไปใส่ บ่แม่น
เราสิมีการรีวิว
โม่ไป
รีวิว
น้องโม่ไปหาลักกินข้าวกับอันแม่ๆอยู่นี่ล่ะ
รีวิวอะไรล่ะเขาเรียก รีวิวการสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อาจสิมีให้พี่น้องได้ติดตามได้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีการรีวิว 10 ล้านแล้วหอบฝันมาหลังฮ้าน ตบมือ แล้วก็เลือกเขาซะอ้ายนะครับ ทะยานสู่ 10 ล้านแล้วนะครับ ภายในไม่กี่วันนะครับ ไม่กี่วันเองนะครับ แต่ว่าหอบฝันมาหลังฮ้านนี่ 1 เดือนนี่ 10 ล้านวิวแล้วครับพี่น้อง <coughs> เขาบ่ได้เปิดไฟ
แมงเม่า แมงเม่ามันหลาย เมาหลาย
ก็เปิดไฟสิครับ <laughs> นี่พี่น้อง
โม่ไปใส่ละ นั่งไปถ่ายคลิปอยู่นะ บ่แม่นไปหลังบ่ยังว่าไปหากินข้าวนำแม่ๆอยู่
เนาะครับ ถามพี่เอมี่ดีกว่าว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องที่ว่าน้องกำลังจะสร้างบ้านครับ
เอายินดีกับน้องแล้วเนาะ น้องได้ทำตามฝันแหม ในสิ่งที่ตัวเองตั้งแหม มันก็เราก็ควรจะยินดี เอาเด็กน้อย 16 ปี ทันได้ฮอด นางมาอยู่จักเดือน
2 เดือน 2 เดือน
2 เดือน ทันได้ฮอดปี
2 เดือน
ใช่ 2 เดือน กับสิ่งที่น้องหวัง สิ่งที่น้องฝัน สิ่งที่น้องอยากได้ เพื่อครอบครัว ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ถูกไหม
แม่น
เพื่อครอบครัว เพื่อทุกคนได้อยู่ คือจั่งเพลง คือจั่งเพลง บ่บอกหยังหลาย ก็คือจั่งเพลง ก็ดีใจ
หอบฝันมาหลังฮ้าน
แม่น
อีหลี
ดีใจกับน้อง แล้วก็อยากให้ทุกคนงดดราม่า ความฝันของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่เรามีความฝัน ทุกคนมันมีความฝันว่าแต่ใครจะทำความฝันไปได้ขนาดไหน ไปได้ไกลขนาดไหน
ใช่
อันเนี้ยถือว่าหนึ่ง ความฮักความแพงจากพ่อๆแม่ๆ FC ผู้ฮักผู้แพงน้อง มีดราม่า มันก็เฮ็ดให้เฮาเครียด คือจั่งว่าทุกคลิปเฮาสิบอกว่าเบิ่งเพื่อความสนุกสนาน เราเอาผลงานดีกว่าเอาน้ำลายหลายๆ คนที่ไม่โอเคกับน้อง มาสร้างกระแสหลายๆ อย่าง แม่นบ่ ทุกคนให้
มาสร้างกระแสเอาวิว
ถ้าเข้ามาหาน้องแล้ว
ซื่อ
ได้สัมผัสตัวน้องแล้วเราจะรู้ว่าทำไมเราถึงรักเด็กคนนี้ ไม่ใช่เพราะว่าน้องมีกระแสหรือน้องมีอะไร มันเป็นสิ่งที่เชื่อว่าหลายๆ คนที่เข้ามาหาน้องจะรู้เอง
จะรู้สึกเหมือนกัน
แม่น ถามว่า
ต้องเข้ามาเองพี่น้อง ต้องเข้ามาคลุกคลีกับน้องเองจั่งสิรู้
เปอร์เซ็นต์ในการที่ทุกคนน้องช่วยทำให้ช่องแต่ละช่องยอดวิวขึ้น คนติดตามหลายขึ้น มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่
แต่กับการที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราคลุกคลีอยู่ด้วย อ่ะ อย่างพี่บ่ได้ลงกรุงเทพฯ เนาะ ไม่ได้ลงกรุงเทพฯ 5 วัน 6 วันเนาะ
ประมาณ
เออ ทำไมคิดถึงเด็กคนนี้จัง แต่ทุกคนก็โทรหา
แม่น
น้องเห็น แม่นี่ทำไมไม่มา เราก็ด้วยความที่ว่างานเรา งานหลักเรามีหลาย ๆ อย่าง มันก็เลยทำไมเราคิดถึงเด็กคนนี้จัง เออ ทำยังไงเราถึงจะได้คุยกับนาง แค่
คิดฮอดบ่พ้อหน้า
เออ คิดฮอดบ่พ้อหน้า
บ่พ้อหน้ามื้อสองมื้อก็ เอ้า
เหมือนเรา
คิดฮอดนาง จั่งซี้แหม
เหมือนเราเคยอยู่กับนางตลอด ถึงจะไม่ได้อยู่
คือ
ใกล้ชิดหรือไม่ได้ แต่ทุกๆ วันเหมือนมันเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว
แม่น ก็คือจั่งซี้ คือว่า
ลงเวทีแล้ว
แม่น
ต้องไปถ่านางแล้ว คุยงาน หาคุยงานหลังฮ้าน ถ่ายคลิปหลังเวทีให้พี่น้องได้เบิ่ง เสร็จปุ๊บ อ่ะ น้องขึ้นมา ถ่ายเบื้องหลังในการที่ก่อนน้องจะเข้าสู่เวทีด้านหน้า ด้านหน้าเวที มอบความสนุกสนานให้ทุกคน เฮาก็ต้องไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบรรยากาศด้านหลังน้องเป็นแบบนี้นะ กับพอน้องขึ้นบนเวทีแล้วเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอีกคนคนหนึ่งที่จะสร้างสีสัน แม่นบ่ล่ะ
อีหลี
สร้างสีสัน สร้างความสนุกสนานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง แล้ว FC น้องน่ะ
ครับ
มีตั้งแต่รุ่นเด็กไปจนถึงรุ่น
ผู้เฒ่าบ้านเฮา
เออ ผู้เฒ่าบ้านเฮา จากผู้เฒ่าบ้านเฮา ผู้ใดสิมานั่งถ่าเบิ่งตั้งแต่บ่ายโมง บ่าย 2 ตั้งแต่เที่ยง 8 โมง 9 โมง มาหาอุ๋งอิ๋ง มาหาอุ๋งอิ๋ง
แม่น
นั่นคือเขาอาจหนึ่งจะเป็นกระแส สองก็คือเด็กผู้นี้คือฮ้องเพลงม่วน
ใช่
แม่นบ่ล่ะ แต่เราต้องมาฟัง ถึงบอกว่าเราต้องมา
มาฟัง มาสัมผัสเอง
ด้านหน้าเวทีเอง
ใช่
เบิ่งจากคลิป อาจจะเป็นช่องช้างจักรพันธ์ ช่องโมมี่ ช่องบอสโจ หรือช่องเนี่ยรักช่องนู่นนี่นั่น เครื่องโทรศัพท์แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกัน แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันความม่วนความเพราะมันแตกต่าง
ใช่ แม่นครับ
แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือหน้าเวที คุณจะรู้ได้เลยว่า เฮ้ย มันสุดจริง อันเนี้ยน้องเพิ่งเห็นแบบบ้านน้อง
สวยมาก
สวยแล้วเราคิดว่าน้องทำได้
สวยมาก
เราไม่ดูถูกใคร แต่เราคิดว่าน้องทำได้
เหมือน
ทำได้แล้วทำได้มากกว่านั้นด้วย
แม่น คือมื้อวานหยุดน้องก็โทรมาหา พี่น้องครับ
ได้สิ
อาจจะบ่ได้คลุกคลีบ่ได้หยังแต่ว่า แค่เห็นก็เซาคิดฮอดหายคิดฮอดแล้วพี่น้อง
เออ เออโอเคเขาได้คุยแล้วเขาได้นี่แล้วแต่นี่ก็ท่านได้เห็น
ได้หยอกได้หยังกันนิดหน่อย อีหลีบ่ได้มาฮอด
แต่เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้แบบนู่นนี่นั่นเราก็ให้การเป็นส่วนตัวของน้องเฮาบ่ได้ว่าเฮาต้องแล่นเข้าไปเกาะกระแสหรือไปนู่นนี่นั่น คือสบจังหวะ เราถึงจะได้ถ่ายคลิปบางคนบอกว่าให้ไปหาน้องแน่ให้ไปติดน้องให้ไปนู่นนี่อ่ะช่องนี้จะไม่ช่องนี้จะเป็นประเภทที่ คือเราทำงานหลักของเรา เราทำงานหลักของเราแล้วเราค่อยไปหาน้องเมื่อสบโอกาสเมื่อสบจังหวะ แค่นั้น แล้วก็สิ่งที่น้องได้ทำตอนเนี้ยหนึ่งบ้านได้แล้ว
ใช่
การอยู่การกินทุกอย่างมันก็โอเคกับน้องแล้ว ต่อไปก็ให้น้องสานฝันเจ้าของให้มันถึงที่สุด
ครับ แม่น
เฮาก็ให้กำลังใจกันแหน่
ยิ่ง พี่น้องอาจ ยิ่งคิวงานศรีสะเกษอุบลนี่หลายพี่น้อง ส่วนมากน้องจะกลับบ้าน
เออ
น้องจะอยู่กับบ้านนะครับ น้องบ่ได้ไปเช่าไสหรือว่าถ้าไกลจั่งซี้น้องก็สิมาหน้างาน
ใช่ใช่เพราะแบบบางคนน่ะเนาะทำไม
มาหน้างาน
ตอนแรกก็คิดว่าน้องจะไปนอนโรงแรมนะเอาจริง ๆ ความคิดเราคือน้องต้องไปนอนโรงแรมหรือไปนอนรีสอร์ทที่แบบใกล้ๆงาน แต่เอาจริงๆแล้วพอมาดูอีกคลิปหนึ่งว่าทำไมน้องไม่ไปนอนโรงแรมไม่ไปมีคลิปของใครว่าพี่การใช้หรือช่องใหญ่นี่แหละจำไม่ได้
อืม
น้องบอกว่าเขาติดดินแม้เขาเป็นแบบบ้านๆแม้เขาเคยอยู่แบบบ้านๆเราก็เลยเออเนาะซึ่งบางคนอ่ะจริงๆถูกไหมบางคนมีเงินแล้วมีอะไรมีนู่นนี่นั่นแล้ว
ติดดิน แม่น ก็มา แม่น
เพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่
เฮาก็บ่ได้ว่าผู้ใดขนาดเฮาฮ้อนๆเฮาก็อยากนอนแอร์อยากนอนหยังเนาะ
แม่น แม่น
แต่อันนี้คือ
ก็ร้อน
เขา
น้อง ร้อนร้อนน้องก็อยู่ได้แหมพี่น้อง
ใช่คือเขา
อีหลี แต่บางวันมันก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็มีร่มโน่นนี่นั่น แล้วก็รถก็มี
เอาจริงๆแค่จิตใจสงบมันก็
เออ
ควรนะ
แค่จิตใจสงบมันก็สงบ
ใช่จิตใจสงบ
ก็คือก็ตื่นมาก็ตกแลงพี่น้อง น้องก็สิย่างจั่งซี้แหล้ว เพิ่นมักย่าง มักเบิ่งงาน เบิ่งหานั่นโน่นนี่กิน หาโน่นนั่นโน่นนี่เล่นไปตามประสาเนาะพี่น้อง อีหลี
อันนี้ก็
ประมาณนั้น
เป็นกำลังใจให้น้อง
สำหรับการสร้างบ้านของน้องนะครับ 2.8 ล้านบาท วางแปลนแล้วเรียบร้อย ตอนนี้วันนี้คูณดินแล้ว
เฮา
วันนี้คูณดินแล้วนะครับ
เฮานี่ติ
<laughs>
ไม่ อย่างว่าแหละ ความฝัน
บ่ น้อง
การใช้เงินของแต่ละคนมัน
ถามน้องแล้วว่า ป๊าด คือได้บ้านงามแท้ อุ้ย เพิ่นว่า หนูก็สิหาใส่ตื่มคือเก่าแหละ มันบ่ทันพอ ว่าซั่น
แสดงว่า
ก็เลยว่า โอ๊ย เดือนเดียวก็ได้ดอก ว่าซั่น
นางจะต้องฝันในสิ่งที่นางฝันไว้อีกเยอะ
อีกเยอะพี่น้อง อีกหลายอีหลี
อาจจะเป็น มันไม่ใช่แค่อยู่แค่สองสามคน สี่คน ห้าคนอย่างเงี้ย
แม่น เพิ่นเป็นครอบครัว
เออ ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่พี่น้อง แม่น ถ้า
ให้น้อง
ถ้ามื้อภาพทางหน้ากับแขกยามบ้าน
ให้น้องสู้ แล้วก็ผ่านกระแสที่มันดราม่า
แม่น
บ่ดี คือกำลังใจอยู่แล้ว ทุกคน
แม่น
ที่สัมผัสน้องแล้วรักน้องจริงๆ เขาจะให้กำลังใจกัน
ใช่นะครับ
ดราม่าก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
สำหรับคนดัง ที่ดี ถ้าผ่านมันไปได้ มันจะเป็นอะไรที่โอเค เออ อย่างบอสโจว่า อันไหนที่บ่ดีก็ปล่อยผ่าน
เออ ใช่
คือดูได้แต่ไม่ได้ให้มาคิด ซึ่งมันจะเป็นกระแส คือจั่งเนี่ยแรกๆ คือกระแสนู่นนี่นั่นแม่นบ่ บางคำพูดหรือว่าบางคอมเมนต์น่ะ มันแรง แต่เราก็แบบ เออ เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแหม
ใช่
ต้องมาสัมผัสเราแหมคุณรู้ได้ไง
ครับ
ถ้าลางเทื่อก็มีสูงอยู่เด้
เออ
เออ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น มันคือการแสดง
ใช่นะครับ เบียร์ดู เบียร์กันนะ <laughs> เออ เบียร์แล้วพี่น้อง <laughs> ขอบคุณแม่มี่ครับ ขอบคุณนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อแลงนี่ฉันสิไปย่ำเต็นท์
เป็นตาฮ้อนแท้ <laughs> ยังเอาอยู่พี่น้อง เอา
พัดลมกรุณาเปลี่ยนด้วยนะคะ
อ๋อ ซื้อมาใหม่แล้วครับ เข้าไปดูเลยนะครับ
ไม่ใช่มันเอามาจากโกดัง
บ่ล่ะ ก็ซื้อใหม่อยู่แหม ก็ซื้อใหม่อยู่ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่มี่ครับ บ๊ายบาย ชัดเจนทุกประเด็นจากจักรพันธ์รายงาน สวัสดีครับ